สวัสดีค่ะ วันนี้ Garden Tree Channel เราก็จะมาเป็นคลิปนะคะ คลิปเบื้องหลังเนาะเบื้องหลังการถ่ายทำนะคะ รายการชั่วโมงข่าวเสาร์อาทิตย์นะคะ ซึ่งเราตั้งใจจะปล่อยคลิปหลังจากรายการนี้ออกอากาศไปแล้วเนาะทางช่องไทย พี บี เอส นะคะ น่าจะเป็นเลขสาม เอ่อก็คือวันวันเสาร์วันอาทิตย์เนาะเก้าโมงคือรายการเขาเสาร์กับอาทิตย์นะคะแปดโมงครึ่งถึงสิบโมง ถ้าเกิดใครอยากชมก็เบื้องหน้านะคะ ก็ไปชมในในออนไลน์ย้อนหลังเนาะแต่คลิปวันนี้นะคะ เราจะเป็นคลิปของการมาถ่ายเบื้องหลังการถ่ายทำนะคะ โอเค เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ บ๊ายบาย รวมกับของบ้านเดือเลย
อ่าแยกกันมา
คุณจะนี่อันนี้จะทำหัวข้ออะไร
อืม
ของเราก็เป็นสำนึกรักบ้านเกิดหนองคายปีนี้ด้วยนะ
ได้
ลืมให้ดูรูปข้างในเราก็จะทำปุ๋ยหมักอยู่ข้างในนะคะ
พี่โอเปลี่ยนพี่โอมายืนฝั่งนี้
ต้องขยับไมค์ไปด้วยไหมคะ
ครับ ไว้ตรงกลางพี่เลยครับ โอเคได้ เดี๋ยวพี่ก็คุยกับ พี่โอนะครับ ไม่ต้องมองกล้องครับ
ไม่ต้องมองกล้องนะ
อ่าลองดู
ได้ได้
โอเคครับพร้อมครับสามสอง
ทราบว่าก่อนจะมาทำเกษตรอินทรีย์นะครับพี่เคยทำธุรกิจมาก่อน
ค่ะ ใช่
ครับเป็นธุรกิจค้าไม้
ใช่ค่ะก็
ครับอะไรคืออะไรคือจุดพลิกผันจุดเปลี่ยนที่อยากจะมาทำเกษตรครับ
ก็อยากดูแลสุขภาพ ตัวเองเนาะอยากเอาสุขภาพเป็นตัวตั้งค่ะเอาความสุขเอาสุขภาพเป็นตัวตั้งว่า ฉันจะทำยังไงดีให้ตัวเองมีสุขภาพที่ดีแล้วมีความสุข
ครับ
ก็เลยตอบโจทย์ว่าแล้วแล้วที่สำคัญก็คืออีกอย่างนึงก็คือไม่อยากทำงานไม่อยากหาเงิน ก็เลยแบบว่าเอ๊ะทำยังไงดีที่เราจะมีความสุขมีสุขภาพที่ดี
ครับ
แล้วไม่ต้องทำงานหาเงินหนักอย่างเงี้ย
อืม คือทำธุรกิจอาจจะเครียด
ใช่
พอพอเรามาเปลี่ยนมาทำแบบนี้ คือดีขึ้นไหมครับสุขภาพกายสุขภาพใจต่างๆนานาก่อนที่เราแต่ก่อนที่เราทำธุรกิจ
สุขภาพใจดีขึ้นแน่นอนค่ะ
ครับ
แต่ว่าสุขภาพกายเราก็ต้องเอ่อเขาเรียกไงดีหาเครื่องทุ่นแรง
อืม
ถ้าอะไรที่เรารู้สึกว่ามันหนักเราไม่ไหวเราก็หาเครื่องทุ่นแรงมาเสริม
ครับ
ของการทำเกษตรเนาะมันก็จะช่วยแบ่งเบา
ครับ
เอ่อ ความ การทำงานหนักของเราอย่างเงี้ยค่ะมันก็ได้มันก็อยู่ด้วยกันได้
ครับ อืมทีนี้หลายคนเริ่มจะเบื่องานประจำ <laughs> คือบ่นๆกันหลายๆคนอยากจะมาทำเกษตรทีนี้อยากจะมีอะไรมีคำแนะนำไหมสำหรับคนที่อยากจะเข้ามาสู่เส้นทางนี้ครับ
มีมากคือถ้าเกิดใครติดต่อเราแล้วบอกว่าอยากเบื่องานอยากลาออกอยากมาทำเกษตรเราจะชอบบอกว่ามาก่อนมาคุยกัน
ครับ อ่า
มาดูเราก่อนนะ
ครับ
ว่าการทำเกษตรมันไม่ได้มันไม่ได้อย่างที่ฝัน
อืม
มันไม่ได้โลกสวยขนาดนั้น
อืมอืม
คุณมาเจอโลกความเป็นจริงก่อนว่าโลกความเป็นจริงคุณต้องเจออะไรบ้างเราจะเราจะให้คุณดูว่าความเป็นจริงคือต้องเจอหนึ่งสองสามสี่ตาม
ครับ
step นี้นะ
ครับ
ถ้าเตรียมพร้อมรับมือไหวเชิญลาออกได้
อืม
แต่ถ้าเกิดยังไม่พร้อมอย่าพึ่ง
ครับ
มันเหมือนกับเราเราเราคิดเองนะคะว่าเหมือนกับเราให้วัคซีน
อืม
คือคุณเอาวัคซีนไปก่อนเนี่ยคุณมาปุ๊บถ้าคุณจะมาเป็นเกษตรกรเลยนะ
ครับ
คุณจะเจอ step ที่หนึ่งสองสามสี่ห้าและทุก step ใช้เงินหมด
อืม
คือถ้าคุณมีพร้อมคุณคุณมีเหมือนกับเขาเรียกไงนะเงินนอนเนาะเงินนอนในกระเป๋าแบบ pocket money พร้อม
ครับ
ยินดีเลยมามาเริ่มต้นมาสร้างฝันด้วยการเป็นเกษตรกรได้
อืม
แต่ถ้ายังไม่พร้อมยังแบบยังมีค่าผ่อนรถค่าบ้านค่าน้ำมันค่าที่พักอย่าพึ่ง
อืม
ใจเย็น
คือคุณต้องมีทุนต้องมีเงินเย็นสำหรับใช้
ๆระดับหนึ่ง
ในชีวิตของคุณถ้าเกิดว่าคุณเดินมาทางนี้แล้วมันไปไม่ได้จริง
ถูกต้อง ใช่ค่ะนี่ยังไม่รวมต้นทุนค่าเครื่องจักรนะแต่ถ้าเกิดคุณจะปลูกผักอย่างนี้หกสิบวันวันที่หนึ่งถึงวันที่หกสิบคุณกินอะไรก่อน
ๆอืม ครับ
หกสิบวันนี้ก่อนที่คุณจะตัดผักขายอะเอาแค่นี้ก่อนเลยนะแค่คุณตอนคุณปลูกเนี่ยหกสิบวันนี้คุณกินอะไร
อืม ครับ อืม
ถ้าเกิดคุณมีแล้วโอเคแต่ถ้าเกิดคุณยังไม่มีคิดก่อนประมาณนี้ค่ะคือถ้าเกิดมีคนโทรมาเนาะหรือว่ามาติดต่อมาแล้วบอกว่าหนูเบื่องานมากเลยค่ะหนูอยากลาออกมานี่มานี่ใจเย็น
อ่าจริงมาแล้วมันอาจจะเป็นเทรนด์คือเบื่องานอยากจะมาทำเกษตร
ๆใช่
เกษตรยิ่งเป็นเกษตรอินทรีย์นี่เท่เหลือเกินแต่แต่มันสามารถที่จะเลี้ยงปากเลี้ยงท้องแล้วก็อยู่ได้ไหมสำหรับคนที่อาจจะเข้ากำลังเข้ามาใหม่เข้ามาในเส้น
ถามว่าอยู่ได้ไหมถ้าสมมติอย่างเรานะคะต้นทุนเราเรื่องเรื่องค่าแรงเรื่องอะไรเราไม่มีเนาะเราก็จะอยู่ได้
ครับ อืม ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าคุณยังมีเนี่ยคุณต้องคิดนะทุกอย่างเป็นค่าแรงคือคือเราจะบอกทุกคนว่าให้ไปทำเกษตรในกระดาษก่อน
ครับ
คุณไปคำนวณก่อนว่าจากวันที่หนึ่งที่เราลาออกเนี่ย
อืม
จนถึงวันที่เราเก็บผลผลิตครั้งแรกอะเราต้องใช้เงินอะไรบ้างค่าน้ำค่าไฟค่าที่พักค่าเครื่องจักรค่าเครื่องมือค่าปุ๋ย
ครับ
ค่าทุกอย่าง
ครับ
คิดให้หมด
อืม
เอารายจ่าย maximum แต่ว่ารายได้น่ะคุณคิดเลยว่าคุณขายได้แค่ครึ่งเดียว
ครับ
รายได้ minimum แล้วมาชนกันให้ balance
อืม
พอ balance ได้คุณไปทำในกระดาษให้ได้ก่อน
ครับ
แล้วค่อยมาทำของจริง
อืม
แล้วค่อยมาเจออุปสรรคของจริงเรื่องดินฟ้าอากาศโรคแมลง
ครับ
จะจะจะบอกเขาอย่างนี้ค่ะ
คือคุณมีความอยากอย่างเดียวไม่ได้ <laughs> คุณจะต้องมีทุนมีคุณจะต้องมีต้นทุนในระดับหนึ่ง
อย่า อย่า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 วาดฝันว่าโลกสวย
อ่า
โลกต้องสวยมันไม่ใช่โลกความเป็นจริงมันอาจจะโหดร้ายบ้าง
ครับ
แต่เราต้องเตรียมพร้อมที่จะรับความโหดร้ายนั้น
อืม
ว่าเอ้ยเราต้องเจออะไรบ้างเราต้องเผชิญอะไร ยังไม่รวมปัญหาเฉพาะหน้าเนาะอันนี้แค่ปัญหาหลักๆที่เรามองเห็น
ครับ อืม
ไปพร้อมก่อน ไปเตรียมความพร้อมให้ตัวเองก่อน แล้วค่อยค่อยลงมือทำ
ครับแต่อย่างที่สวนเนี่ยอ่าแน่นอนมีผัก Organic
ใช่ค่ะ
มีผลไม้มีการเลี้ยงสัตว์เลี้ยงไก่เลี้ยงวัวเลี้ยงปลาด้วยอันอย่างอื่นเนี่ยอาจจะทำเพื่ออ่าไว้กินเองหรือว่าอยากจะสนองความต้องการของตัวเองอยากจะมีอ่าอะไรแปลกๆก่อนหน้านี้ที่จะตอบโจทย์ตัวเองแต่ว่าในส่วนของผักเนี่ยเราต้องส่งขายด้วยเราทำตลาดยังไงครับกับผัก
ใช่ค่ะ
Organic ที่เราปลูกขายเนี่ย
เราทำตลาดคือเราทำแบบ make to order
ครับ
หนึ่งก็คือเราตั้งใจก่อนว่าเราอยากจะ make to order เนี่ยเราต้องทำยังไง เราต้องตอบโจทย์ตัวเองก่อนว่า make to order คุณทำยังไง ใครคือกลุ่มลูกค้าคุณ
อืม
แล้วถ้าเราอยากจะขายทั้งปี
อืม
ใครคือกลุ่มลูกค้าคุณ
อืม
ไปตอบตั้งโจทย์อย่างนี้ให้ตัวเองแล้วไปตอบโจทย์ให้ได้
ครับ
เราก็เลยมุมมองว่าร้านอาหารโรงแรมเนาะเป็นเป็นการตอบโจทย์ของเราว่า เขาต้องอยากกินหรือไม่อยากกินก็ต้องซื้อ
อืม
ก็เลยไปเจาะกลุ่มพวกนี้ค่ะ
ครับ เห็นบอกว่าตอนนี้กระแส เทรนด์ของคนรักสุขภาพกำลังมา
ใช่
ตลาดอ่าไปได้ดีไหมครับหรือว่าต้องมีการปรับตัวปรับเปลี่ยนอะไร
ก็ถ้าเราเจาะกลุ่มนี้เนาะ
ครับ
แค่พยายามผลิตให้ได้ตามออเดอร์ก็โอเคแล้ว
อืม
คือคือคือเราเจาะกลุ่มนี้ก็คือเขาต้องซื้อเราทุกอาทิตย์
ครับ
ฉะนั้นเราต้องปลูกให้เขาได้ทุกอาทิตย์
อืม
แม้ว่าเราจะเจอพายุลมพายุเข้าปัญหาของการผลิตเนาะ
ครับ
เราต้องพยายามแก้ไขตรงนี้มากกว่ามากกว่าที่เราว่า
อืม
เอ๊ะวันนี้ฉันจะขายใคร
ครับ
เพราะอันนี้ของเราก็คือลูกค้าโทรศัพท์มาปุ๊บว่าโอเค วันนี้เอาผักห้าโลนะครับ เราก็พร้อมสั่ง
อืม
ตลอด
ครับ
อย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยไม่มีปัญหาเรื่องที่ว่าเราจะขายผักใคร
อืม นี่นอกจากนอกจากมีความอยากมีทุนแล้วคุณต้องมีต้องไปศึกษาพื้นฐานเรื่องของการทำธุรกิจมาด้วยเหมือนกันนะ
ถูกต้องคุณต้องคุณต้องรู้ว่าคุณจะปลูกอะไรเพื่อขายใคร
อา
ไม่ใช่อยากปลูกก่อนแล้วไปหาขายทีหลัง
ครับ
เราน่าจะหาตลาดก่อนก่อนเราจะปลูกอย่างเงี้ยค่ะอย่างจะปลูกคะน้าจะขายใครปลูกผักบุ้งจะขายใคร
อืม ครับ อืม
อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
เราต้องหากลุ่มกลุ่มเป้าหมายของเราก่อน เราค่อยไปลงมือแล้วก็เริ่มจากเล็กๆ อย่างของเรานี่เราจะเริ่มจากสามแปลงหกแปลง
ครับ
ค่อยๆเยอะขึ้นเยอะขึ้นจนตอนนี้สิบหกแปลง
อืม
อย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือเริ่มเริ่มทำไปก่อนทีละนิดทีละน้อย
ใช่ค่ะ ค่อยๆค่อยๆโต อย่าแบบบุ่มบามโต
อา จะได้จะได้ไม่เจ็บตัวหนัก <laughs> ได้
ถ้าเราถ้าเราโตน้อยๆเราก็เจ็บน้อยๆ
ขอบคุณ
ถ้าเราแบบบุ้มเลยเราก็อาจจะเจ็บหนักหน่อยอย่างเงี้ยค่ะ
อา เจ็บหนัก <laughs> ได้ครับ
อยู่ที่เราแหละว่าเราอยากจะเจ็บหนักไหมพร้อม
<laughs>
รับพร้อมรับความเสี่ยงขนาดไหนอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม ได้ครับขอบพระคุณครับ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ เรารับลูกค้าเป็นร้านอาหารในจังหวัดหนองคาย ใช่ใช่ก็คือเรา ใช่เราขายร้านอาหารเป็นหลักเพราะว่าเรา เรารู้สึกว่าอย่างนี้เราอยากได้ลูกค้าที่อยากไม่อยากก็ อยากกินหรือไม่อยากกินก็ต้องซื้อ
ไม่ต้องเลือกยังไงก็ต้องกิน
ยังไงก็ต้องซื้อ
ใช่ไหมคะ
ถ้าเกิดเรารอลูกค้าที่เขาอยากกินเนาะพี่ คนที่จะอยากกินผักทุกวันทุกสัปดาห์ตลอดปีไม่มีนะ
ค่ะ
อืม
อันนี้เราก็เลยเหมือนกับเจาะตลาดว่าคุณอยากกินหรือไม่อยากกินคุณก็ต้องซื้อ เราก็เลยเป็นร้านอาหาร แล้วเราก็เคลมกับเขาว่าเราจะปลูกให้เขาได้ทั้งปี
ค่ะ
ตามชนิดที่เขาต้องการ
แล้วถ้าเทียบกับผักธรรมดาปกติที่เขาปลูกปกติอะค่ะราคาต่างกันมาก
ต่าง อย่างของเราเราเคลมกับลูกค้าเลยว่าทั้งปี ตอนนี้ในห้างขายโลละสองร้อย
ค่ะ
แต่ว่าเราเราเคลมกับลูกค้าเราว่าเอาราคา standard เลยทั้งปี ตอนนี้เรายังไม่ทันปรับขึ้นนะคะ อยู่ที่ร้อยยี่สิบบาท
โอ้ก็ถูก
ตลอดปี
กว่าในห้างถ้าเรา
ถูกกว่าในห้างแต่ถ้า
แต่เขาต้องทำสัญญากับเราทั้งปี
ก็เป็นสัญญาใจกัน
ค่ะ
แต่ว่าถ้าหน้าหนาวหน้าหน้านี้เนาะ แต่ถ้าหน้าหน้าหนาวในห้างหกสิบแปดสิบคุณก็ต้องซื้อเราราคานี้
ร้อยยี่
อื
ใช่ใช่ค่ะ
มก็คือราคา rate เดียวเลยทุกทุกฤดูกาล
ใช่ ใช่ คือเราอย่างนี้เราเราเข้าใจร้านค้าว่าถ้าเกิดเขาซื้อถูกซื้อแพงอาหารเขาก็จะสวิงตามสินค้าใช่ไหมคะตาม
อ่ะ
อ่า
วัตถุดิบอันนี้เราเราตัดปัญหานี้ให้
อ่า คือแบบว่า
คุมต้นทุนให้
คุมให้
ใช่ค่ะ คือแล้วเราก็สะดวกด้วยไม่ต้องมานั่งเช็คราคาตลาดว่าตอนนี้ราคาเท่าไหร่นั่นนั่นนี่ไม่ต้องเอาราคานี้เลยสบายใจกันทั้งสองฝ่าย
อืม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  ก็คือเรา เราอยู่ได้เขาอยู่ได้
ใช่ใช่ค่ะ
เราส่งประมาณกี่ร้าน
ตอนนี้ไม่กล้ารับร้านเพิ่ม <laughs> มีคนจะมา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 ดิวเพิ่มอย่างเงี้ยค่ะ เราบอกว่าอย่าเพิ่งได้ไหมเราขอเพิ่มแปลงผลิตก่อน
เออ
เพราะว่าตอนนี้ที่รับอยู่ก็ เอ่ออย่างอย่างตอนนี้ค่ะ ผักเรามีปัญหาเนาะพายุเข้า
เออ
ค่ะ
ผักมันยืดมันไม่โต
อืม ครับ
ปริมาณมันไม่ได้ ปริมาตรมันไม่ได้
ค่ะ
อืม
บางทีเราได้ cancel บางร้านไปที่ว่าเอ้ยอาทิตย์นี้เราอาจจะขออนุญาตนะ ขอโทษจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่ถ้าเกิดว่า จะพยายามให้ได้ตามออเดอร์ทุกร้าน
อืม
ก็ตอนนี้รับอยู่ประมาณห้าหกร้านค่ะ
คือยังไงก็จะได้ ห้าหกร้าน
เปลี่ยนแต่
จะมีมาร้านที่เจ็ดร้านที่แปด เพิ่มขึ้น แต่ตอนนี้เรายังไม่กล้ารับ
ครับ
ใช่ค่ะ เราบอกว่าโอเค เราเราเรารู้แล้วว่าเขาอยากได้นะ แต่ว่าเดี๋ยวเราขอเพิ่ม เพิ่มกำลังการผลิตเราก่อน แต่ถ้าหน้าหนาวเราไม่กลัวเลย เพราะหน้าหนาวที่เราปลูกได้ค่ะ อินทรีย์เนี่ยเราปลูกได้หกต้นอะกิโลหนึ่ง หกถึงแปดต้นนะคะต่อกิโล
ค่ะ
แต่หน้า
คือคือมาตรฐานเลยไหมคะหกถึงแปดต้น
ในฤดูหนาว แต่ถ้าเกิดในฤดูร้อนเนี่ยยี่สิบถึงสามสิบต้นอะกิโลหนึ่ง
แสดงว่ามันก็จะเล็กกว่าบางกว่า
ใช่ น้ำหนักไม่ได้ เชฟต้นก็จะเล็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยจะมีปัญหาตรงนี้ เราเราเราจะมีปัญหาตรงนี้ว่าพื้นที่เราเท่าเดิมเนาะเราปลูกเท่าเดิมแต่
อ่า
แต่ปริมาณ
น้ำหนักที่ได้
ต่างกัน
มันไม่เท่ากัน ตรงนี้ก็เป็นการที่เราจะต้องมาบริหารจัดการแปลงตอนเราเราเข้าใจแล้วนะคะเราปลูกมาสามสองสามปีแล้วเราเข้าใจแล้ว
ครับ
เราก็ต้องมาบริหารจัดการแปลงให้เรามัน balance กับลูกค้าที่เรามี
อืม แล้ว นี่จะขยายไปอีก
เออเราจะทำเป็นโต๊ะค่ะ เพิ่มอีกสามสามสี่โต๊ะ
โตนั่นก็คือปลูกแบบนี้เหมือนกัน
เหมือนกันไปดูก็ได้ค่ะ อันนี้อันนี้คือเราทดลองไงว่าอย่างเงี้ย คือคือเขาดูแลง่ายเนาะการใส่ปุ๋ยพรวนดินมันง่าย
ค่ะ
ครับ
แต่ว่ามันปวดหลังตอนเราก้มปลูกค่ะ
อ๋อ
โอ้จริง
อ๋อ
<laughs> ก้มปลูกก้มเก็บอะไรอย่างนี้
แต่ว่า ใช่ค่ะ แต่ว่าพอเป็นโต๊ะเนาะ พอเป็นโต๊ะแบบเนี้ยค่ะ
ครับ
มันดูแลง่าย อันนี้เราทดลอง เราทดลองดูว่า เราจะต้องเราจะต้องปรุงดินใหม่ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เท่าที่เคยปลูกมาก็คือเราเราใช้กระถางใหญ่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
เราก็เลยไม่ต้องยังไม่เคยปรุงดิน ปรุงครั้งแรกแล้วก็จบ
อืม ค่ะ
ใช่ค่ะ แต่ว่าก่อนปลูกเราก็จะเติมปุ๋ยนิดนึง เติมปุ๋ยอินทรีย์ที่เราทำเองเนี่ย
อันนี้คือปลูกมากี่ปีแล้ว
โอ้ถ้าสลัดก็ตั้งแต่มาทำเกษตรก็ ประมาณปีหกหกศูนย์หกหนึ่ง
อ๋อก็ ห้าปี
ใช่ค่ะ แต่ว่าตอนแรกเราปลูกแค่สามแปลงหกแปลงค่อยๆขยายมาเรื่อยๆ
เข้าปีที่ห้า ค่ะ
คือเราพอเราเราเราปลูกแล้วเราเข้าใจนิสัยเขาตลอดทั้งปีอย่างเงี้ยค่ะเพราะเราเราเคลมกับลูกค้าว่าเราปลูกทั้งปีเนาะเราต้องทำความเข้าใจกับเขาทั้งปี
ค่ะ
พอเราเริ่มเข้าใจเราก็ถึงกล้ารับลูกค้า แล้วก็กล้าที่จะขยายไปเพิ่มขึ้น
ได้ลูกค้าเพิ่มตั้งแต่ปีแรกเลยไหมคะ
แล้ว ไม่ค่ะปีแรกเราทดลองปลูก
เหรอ
ทดลองเพื่อปลูกกินปลูกทำความเข้าใจกับนิสัยเขาอย่างเงี้ยค่ะ พอ พอปีที่สองเราก็เริ่มรับ อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะปีแรกถ้าเรารับเลยเรากลัวว่าเราจะเราจะรักษาคำพูดตัวเองไม่ได้
ค่ะ เหมือนเรายังไม่รู้มากพอว่าการผลิตตกลงมันจะได้มากได้น้อยยังไงอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ ใช่ พอเราเริ่มเริ่มรับลูกค้าเราก็เริ่มแบบจากเจ้าเดียวก่อนร้านเดียวก่อนว่าโอเคคุณใช้กี่กิโลต่อสัปดาห์นะนั่นนี่นี่ใช้ผักอะไรเยอะอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เราก็จะเราก็จะปลูกตามนั้น
แล้วอย่างนี้เราต้องมีลูกมือกี่คนในการปลูก
ทั้งสวนที่ทำกันอยู่สามคนเมื่อก่อนนี้ตอนนี้เหลือสองคนทำกับคุณป้า ทั้งหมดเลยอันนี้เฉพาะแปลงผักนะคะ
เฉพาะแปลงผักอย่างเดียว
นี่เฉพาะแปลงผักที่ที่เป็นรายได้หลักเราเนาะรายได้ประจำส่วนส่วนอย่างอื่นอย่างเงี้ยค่ะอันนั้นตอบโจทย์ตัวเองที่อยากจะมีกิน
คือ
ก็คือปลูกไม้ผลทุกชนิดทำตัวเองให้มันเป็นเหมือนแมคโครอย่างเงี้ย
ปลูกเองกินเอง
ใช่ค่ะ
เออมีอะไรบ้างอะคะ
หาเนื้อขาย
ส้มโอ
ส้มโอมะม่วงนี่มียี่สิบกว่าสายพันธุ์
โอ้
แล้วก็ฝรั่งส้มโอทุกอย่างที่ในห้างมีขายหนูพยายามที่หนูจะมีด้วย
คือเหมือนคิดว่าอยากกินอะไรวันเราสามารถ ปลูกขึ้นมาแล้วก็
ฤดูนี้มีอะไร
เด็ดได้เลย
ใช่ใช่
ฤดูนี้ฉันจะกิน
ลำไยลิ้นจี่มังคุดมีกำลังพยายาม
ทุเรียนมีไหมคะ
ปั้มกับทุเรียนอยู่เหมือนกัน
โอ้
กำลังพยายาม แล้วก็มีไผ่มีมะพร้าวมีมีทุกอย่างที่ ที่เรารู้สึกว่าเราไม่ต้องซื้ออยากตอบโจทย์เองว่าฉันไม่อยากใช้เงิน
ค่ะ
ไม่อยากไม่อยากหาเงินฉะนั้นเราก็ต้องไม่ใช้ไง
ไม่แล้วตอนนี้ที่ทำงาน เดิมเห็นบอกว่าเป็น
เคยนำเข้าส่งออกไม้คือทำโรงเลื่อยทำไม้อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วเราก็ถึงจุดอิ่มตัวเนาะ ถึงจุดอิ่มตัวหมายถึงว่า แบบมันจะเป็นเรื่อง story เศร้าๆนิดนึงก็คือคุณแม่ป่วย
ค่ะ อืม
คุณแม่ป่วยเป็นมะเร็งเนาะ
ค่ะ
แล้วเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเราต้องรอให้ ให้ป่วยอ่ะ
ค่ะ
ค่อยมาดูแลตัวเองอ่ะ ทำไมเราไม่ดูแลเดี๋ยวนี้
ค่ะ
ตอนเราแข็งแรงตอนเราดูแลตัวเองได้อย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยกลายเป็นที่มาว่าอ้าวงั้นพอไหมอ่ะเราเราพอไหมการทำงานเราลดลงได้ไหมพอไหม
ค่ะ ค่ะ
ถ้าพอต้องทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอบโจทย์ตัวเองไงว่าเอ้ยฉันไม่อยากทำงานแล้วอ่ะไม่อยากหาเงินอ่ะจะต้องทำยังไง
ค่ะ
ฉันจะอยู่ยังไงกับการที่ฉันไม่ต้องหาเงิน
อืม
อย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยกลายเป็น ปลูกทุกอย่าง
แล้วก็นะครับ
อยาก
แบบนี้ก็คือแบบว่าหนีเป็นหนีจากชีวิตที่มันแบบว่า
เหมือนชีวิตเครียดๆอ่ะ
จำเจ ด้วยเครียดๆด้วยอ่าแล้วก็มาอยู่กับธรรมชาติแล้วก็กินจากธรรมชาติ
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ใช่ก็เหมือนว่าตอนที่แม่เราป่วยเราหาแต่ผักอินทรีย์ให้กินไง
อืม
เราก็เลยแบบอุ้ยมันหายากนะแล้วเราก็ราคาแพงเนาะ
ค่ะ
คราวนี้เราก็เลยพอเรามาทำเองเราก็รู้สึกว่าเราไม่ได้ตั้งราคาแพงเพราะเรารู้สึกว่าเราอยากให้ คนกลางๆอ่ะเขาได้กินได้อ่ะ
ครับ
คือไม่จำเป็นต้องราคาแพงมากไหมอะไรอย่างเงี้ยให้เขาแบบสามารถซื้อเอื้อมถึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็เลยแบบทำอย่างนี้ อย่างอย่างในสวนเราถ้าเกิดคนที่แบบว่ามีญาติป่วยเราเลยบอกว่ามาเอาเลย
ค่ะ
คือคุณมาเอาได้เลยอะไรที่เรารู้สึกคุณคิดว่ามันช่วยเขาได้อะก็เราก็ยินดีอย่างเงี้ย
อันนี้คือตอนแรกเริ่มจากเราปลูกแล้วกินเองก่อนนะคะหรือว่า
ใช่ใช่
หรือว่าคิดก่อนเลยว่าเฮ้ยจะขายอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ไม่ไม่คิดเลยตอบโจทย์ไม่งั้นจะปลูกอย่างละต้นเลย
ค่ะ
<laughs> แล้วค่อยขยายไปเรื่อยๆลองผิดลองถูกเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ ใช่แล้วเลี้ยงไก่เลี้ยงปลาก็มีเนี่ยแล้วก็พอดีเราเป็นเครือข่าย Young Smart Farmer ใช่ไหมคะเราเป็นศูนย์สปกตอนนี้ก็เป็นว่าที่ประธานสปกจังหวัดเขากำลังทำเรื่องสื่อแต่งตั้งอย่างเงี้ยค่ะก็ได้งบ
ค่ะ ค่ะ
มาสนับสนุนเรื่องบ่อเลี้ยงกบนั่นนั่นนี่นี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีบ่อเลี้ยงกบด้วย
เป็นแบบศูนย์เรียนรู้ด้วยอย่างเงี้ยค่ะให้กับเกษตรกรหรือคนทั่วไปที่เขาสนใจ
ค่ะ เริ่มตอนแรกนี่คือผักก่อนเลยที่ปลูก
เออไม่เริ่มตอนแรกคือไม้ผลเพราะเรามองว่าไม้ผลใช้เวลานาน
อ๋อก็ปลูกปลูกปลูกไปเรื่อยๆค่ะ
ใช่ก็ค่อยๆปลูกไปเรื่อยๆอะไรที่เราอยากกินอะไรที่เราหาพันธุ์ได้เราก็ปลูกไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย
ก็จะผักเข้าไปเลี้ยงปลา
ไม่ปลูกมีสองตัวใช่ค่ะนู่นกินหญ้าอยู่นู่น
ตัวใหญ่มากมันแก่แล้ว
ไม่นะตัวลูกนี่เพิ่งจะสองปีเองค่ะตัวแม่ก็สามสี่ปีมั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นตัวหนุ่มเหรอ เหรอ พันธุ์อะไรครับเนี่ย
ก็เพิ่งผสมเทียมผสมผสมตัวไป
อันนี้พันธุ์อะไร
พันธุ์บราหมันลูกผสม
แก่แล้วนะ
แล้วถ้าจริงๆเฉพาะเราทำเกษตรอย่างเงี้ยค่ะพอเป็นได้รายได้ที่เราอยู่ได้ไหมคะ
ถ้าแค่นี้นะคะกับคนแค่นี้
ค่ะ ค่ะ
พอได้
คนที่อยู่สองคนสามคน
ใช่ใช่
ช่วยกันในการอาเก็บแพ็คปลูกอะไรต่างๆทำดินทำอะไรต่าง
ใช่ใช่ ใช่ ใช่ค่ะถ้าแค่เนี้ยอยู่ได้
อยู่ได้ ค่ะ
แต่พอดีเรามีอีกสวนหนึ่ง
ค่ะ
เป็นสวนที่เราลงลงกล้วยเป็นหลักนะคะ แล้วก็ทำนาอะไรอย่างเงี้ย ก็ถ้าจุนเจือสองสวนนี่ก็กระท่อนกระแท่น
แสดงว่าอันโน้นนะกลายเป็นว่าเราต้องมีค่าใช้
แบกภาระตรงนั้นใช่ เพราะเราเราไปเฝ้าเองไม่ได้ เราต้องจ้างคนเฝ้าเนาะแล้วเราก็ทุกอย่างมันเป็นค่าใช้จ่ายหมด
ค่ะ จ้างคน
แต่ว่าผลผลิตที่มันได้มัน อย่างอย่างข้าวบางทีเราไม่ขายไง เราจะเลยไปนับเป็นเป็นรายได้ก็เลยแบบ เอ๊ะ มันก็ยังไม่ใช่รายได้จริงๆเนาะถ้าเป็นรายได้เป็นตัวเงินมันได้ไง
ข้าวก็คือปลูกกินเอง ข้าวคือปลูกกินเอง
ปลูกอินทรีย์ใช่ปลูกกินเอง
แถวนี้ไหมครับ
ไม่ค่ะอยู่นู่นแปลงอยู่กิโลเมตรที่สิบเอ็ดนู่น
อ๋อคนละแปลง อ๋อ
ตรงนั้นเราปลูกกล้วยไว้เจ็ดแปดไร่เพราะเรามีออเดอร์กล้วยตากอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ก็คือกล้วยตากที่กล้วยที่เราผลิตได้ที่ตากไว้อย่างเงี้ยค่ะเราแปรรูปเป็นกล้วยตากเนาะ
เป็นน้ำว้า
ใช่ค่ะกล้วยน้ำว้าตากแล้วเราก็มีออเดอร์ตลอด
ครับ
ตรงนั้นก็คือเราผลิตได้เท่าไหร่เขาก็ลูกค้าเราก็รับตลอดอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็เป็นอีกอีกช่องทางหนึ่ง
ครับ
หนูนึกว่ามีทุกอย่างอะค่ะพี่ไม่ต้องซื้ออะไรแล้วอะ
พยายามที่จะเป็นอย่างนั้นไม่จริงๆน้ำปลาต้องซื้อนะเกลือเราต้องซื้อนะกะปิเราต้องซื้อนะ
เพราะว่าพี่ เออ อีกนิดนึงอีกนิดนึงพี่เอาปลาที่พี่เลี้ยงมาขึ้นมาหมักแล้วอะ
<laughs> น้ำปลา หมักทำน้ำปลา
ก็คือก็คือนี่แหละพอพอมันมันมันยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ไงเราก็เลยจำเป็นต้องต้องมีรายได้เสริมเพราะจริงๆแล้วอยากพยายามเนี่ย
เออ
ไม่ทำงานได้ไหมอ่ะไม่ไม่อะไรได้ไหมแต่ว่าจริงๆแล้วในชีวิตจริงของการเป็นเกษตรกรมันก็ยังต้องใช้อยู่แหละ
อ๋อ ค่ะ
นิดๆหน่อยๆ
อืม
มันต้องมีค่าใช้จ่าย
เนาะค่าน้ำค่าไฟยังต้องจ่ายอ่ะ
อืมอืม
เออ คือจริงๆถ้าพอสร้างรายได้ได้
นิดหน่อย
มันก็ยังโอเคแต่ถามว่าจริงๆมันก็ต้องต้องมีต้นทุนชีวิตคนที่จะมาทำโดยที่เราคิดว่าเราไม่อยากจ่ายเราก็ต้องมีเงินสำรองไว้
ถูกต้องถูกต้องถึงคนที่มาบอกว่าโอ๊ยพี่หนูเบื่อจังเลยอยากลาออกที่ใจเย็นๆใจเย็นๆ
อ๋อ โอ้
คุณต้องมีในระดับหนึ่งก่อนนะ
ใจเย็นๆใช่ใช่มาคุยกันก่อน
อย่าลืมว่าวันหนึ่งเราป่วยเราต้องมีค่ารักษาเราไม่สามารถพึ่งสวัสดิการทุกอย่างได้
ถูกต้อง ใช่ คือเราต้องเราป่วยเราไม่มีมีค่ารักษาโน้ตแถมถ้าเกิดคุณไม่มีต้นทุนมาก่อนแบบพี่ไม่มีต้นทุนเรื่อง
อืม
ค่ะ
การเป็นเกษตรกรมาก่อนเนาะ
อืม
ทุกอย่างต้องซื้อนะ
ค่ะ
จอบเสียมต้อง
อืม
กว่าจะเริ่มต้น
ซื้อนะ
อืม
ก่อแปลงผักนี่เหล็กต้องซื้ออิฐต้องซื้อนะทุกอย่างเป็นต้นทุนนะคะ
อืม
ค่ะ
เราจะบอกเขาเลยว่าเอ้ยคุณมาดูรายจ่ายเราก่อนนะ
อืม อืม
ก่อนที่คุณจะมามองว่า
เรามีรายได้
ผลลัพธ์เราเป็นยังไงมาดูต้นทางเราก่อน
อืม
ว่าต้นทางเราต้องเจออะไรมาบ้างเราต้องทำยังไง
อืม
ถ้าคุณพร้อมโอเคเรายินดีสนับสนุนขาดเหลือตรงไหนมาหาเรา
อืม
อยากรู้ความรู้อะไรมาหาเรา
ครับ
แต่ถ้าจะมาแบบไม่มีอะไรเลยแล้วฉันแค่เสพ เสพแปลว่า
อุ้ยคนทำเราได้ทำแล้วดีดูไม่ดูไม่ลำบาก
ใช่ หนึ่งไร่หนึ่งแสนหนึ่งไร่หนึ่งล้าน
ดูสบายจังเลยเนี่ยดูอย่างเงี้ยดูเออดูไม่มี
เท่ดี
มามาคุยกันก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะพยายามบอ
อะไร
ฟังไม่ออก
กว่าอย่างเมื่อกี้เนี่ยมีคนโทรมาบอกว่าพี่คะหนูว่าจะลาออกหนูอยากมาปลูกผัก
อ่า
ตอนแรกเข้าใจว่าปลูกผักแล้วบอกพี่ใจเย็นๆนะใจเย็นๆ มาคุยกันก่อนนะอย่าเพิ่งลาออกนะมาคุยกันก่อน
ค่ะ
คุยไปคุยมาเขาก็เลยเหมือนกับว่าเออเขาบอกว่าเขาไม่ได้เงินเดือนเขาทำงานเขาไม่ได้เงินเดือน
ค่ะ
อืม
อืม
แล้วเขาอยากจะซื้อผักไปไป เออเขาเรียกไงดีซื้อผักไปแปรรูปทำเป็นอาหารแล้วว่าโอเคอย่างเงี้ยพอคุยกันได้
ค่ะ
อืม
อืม
อันเนี้ยอันเนี้ยเรายินดี
อืม
ถ้าเกิดว่าคุณจะใช้ผักอะไรอะไรเดี๋ยวค่อยมาดูดีลกันดีๆแล้วก็เราจะแนะนำช่องทางการตลาดให้ด้วยถ้าเกิดว่าคุณอย่างเงี้ยคุณลองไปตรงนี้ไหมไปติดต่อตรงนั้นตอนนี้หนองคายมีตลาดตรงนั้นตรงนี้
อืม อืม
ลองไปติดต่อเพื่อไปจำหน่ายไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แนะนำเขาไปอยู่อย่างนั้น
อืม
แต่ว่าเขาก็เลยว่าเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูว่างก่อนแล้วเดี๋ยวหนูจะเข้ามานะคะตอนนี้อยู่ในช่วงกำลังแบบว่า เปลี่ยนถ่ายงานอ่ะ
ค่ะ
อืม
คือฉันอยากจะลาออกแล้วฉันจะต้องส่งต่องานให้คนอื่น
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็จะมีคนอยากจะลาออกจากงานเยอะ
เยอะ
แล้วก็เลยจะมาทำแบบนี้
ไม่แต่อย่างเหตุผลเขาคือเขาไม่ได้เงินเดือนไง
เขาไม่ได้เงินเดือน
อืม
เราเข้าใจเลยเออถ้าเกิดคุณทำแล้วไม่ได้เงินเดือนคุณมาเขาบอกว่าเขามาทำอย่างเงี้ยเขาได้วันละสองสามร้อยก็ยังดีกว่าไม่ได้อะไรเลย
คือทำแล้วไม่ได้เงิน อืม
อืม
เราก็เลยอ่ะโอเคงั้นเข้าใจงั้นก็เดี๋ยววันไหนว่างก็มาคุยกันก็เลย
ค่ะ
อืม
ว่าอย่างเงี้ย
แล้วอย่างในหนองคายนี่มีแปลงผัก Organic อะไรต่างๆเหล่านี้เยอะไหมคะ
อืม ในจังหวัดเลยใช่ไหมคะไม่มั่นใจนะแทบจะน้อยมากอย่างของเราเรามีเครือข่ายอยู่น้องเด่นบ้านไร่ตะลงเนอะที่ท่าบ่อเป็น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
Organic Thailand เหมือนกันอันนี้เราจับมือกัน
ค่ะ
จับมือกันรับออเดอร์ทั้งจังหวัดหนองคายเราถึงกล้ารับรับเยอะ
อ
รับเยอะขึ้นเพราะว่าด้วยเฉพาะของเราอาจจะ
ืม คือไม่ใช่เฉพาะของเราอย่างเดียว
อาจจะไม่พอ
อืม
เราก็จะมีน้องมาเสริมว่าเอ้ย อ่ะก็จะบอกคุยกันว่าน้องตอนนี้ออเดอร์เราคืออะไรบ้างอ่ะคุณไปเร่งการผลิตพวกนี้มา
ค่ะ
อ่ะสี่ห้าหกเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็พอลูกค้าออเดอร์มาแล้วแต่ว่ามันจะมีปัญหาเรื่องค่าขนส่งเนาะการเป็นเกษตรกร
อืม
ก็จะดีลกันว่าโอเคทุกวันเสาร์คุณต้องเข้ามาอยู่แล้วมาขายของถนนแคมโขงเนี้ยค่ะ
ค่ะ
อืม
ก็ก็ติดมาเราก็จะ นัดกับลูกค้าว่าทุกวันเสาร์เราจะมี
อืม
ให้มาซื้อผักเลย จะซื้อจะได้น้อยนิดเดียว
อ๋อตลาดมันก็ยังอยู่ในจำกัด
ในความรู้สึกเรานะมันเป็นอย่าง
อยู่
ค่ะ
นั้น
อืม
หลังจากที่เรามาสัมผัสจริงๆคือ การที่เราไปอัพราคาได้ไหมได้แต่คุณต้องไปเจาะตลาดบนนะ
อ่า
ฉะนั้นคนตลาดบน
ต้องดูตลาด
เขาซื้อกินทุกวันไหมอะค่ะ
เออ
คือแล้วเฉพาะกลุ่มบางคนก็ไปส่วนใหญ่ทำกับข้าว
อืม
สั่งกับข้าวมากินด้วยซ้ำ
ใช่แล้วเขาแล้วทำเขาไม่ทำสลัดทุกวันอะ
ไม่ค่อยไม่ค่อยได้ทำเอง
อืม
แต่เราปลูกทุกวันอะ
ค่ะ
อืม
เราต้องขายทุกวัน ฉะนั้นตลาดร้านอาหารเราก็เลยเจาะตลาดร้านอาหารว่าโอเคเจอกันกลางๆคุณก็มีผักอินทรีย์ให้ลูกค้าคุณก็ไปเคลมความเป็นอินทรีย์เราได้
อืม
เราก็มีลูกค้าตลอดทั้งปี
อืม
อืม
แต่ว่าเราอาจจะไม่ได้ราคาเท่ากับอินทรีย์คนอื่นแต่เรารู้สึกว่าแต่ฉัน
เขาก็ได้ ค่ะ
ได้เรื่อยๆอะ คือถ้าเกิดว่าเราเจาะตลาดบนเป็นพวกอาเจเจทั้งหลายในเมืองหนองคายเนี่ยณวันหนึ่งเขานัดกันว่าฉันไม่ได้อยากกินผักอันนั้น
<laughs>
เราจะทำยังไงกับผักเราอ่ะผักเราต้องตัด
เออ
ค่ะ
อย่างเงี้ยค่ะ
ก็กินกินอยากกินทุกวันสลัดเนอะ
ใช่ใช่เราก็เลยเปลี่ยน mindset ตัวเองไงว่าเฮ้ย เราเปลี่ยนไหมเราเราอย่าไปคิดว่าเราไปกินฟรีแล้วต้องแช่ผักรออะไรเงี้ยอาจจะมีค่าไฟมาเพิ่มเราต้องมาคุยกันแล้วว่าเอ้ย
ค่ะ
ถ้าระหว่างรอลูกค้าเนี่ยผักต้องอยู่ในตู้เย็นหรือเปล่าหรือลูกค้าบางทีก็มีลูกค้า
ค่ะ
cancel ก็มีสั่งเราแล้วเราตัดแล้วอะแล้วอยู่ดีก็
อืม
อืม
บอกว่า ขอ cancel ได้ไหม
ค่ะ
อืม
อย่างเงี้ยเราก็ต้องหาตู้เย็นใส่ช่วงหนึ่งก็เคยมีก็เดือดร้อนเรื่องหาที่เก็บผัก
อืม
ก็มี
อืม
อันนั้นอันนั้นก็คือปัญหาที่เราจะต้องเจอโดยไม่คาดคิดเนาะมันไม่ได้เจอประจำ
ค่ะ
ครับ
แต่ส่วนใหญ่เราจะแบบว่าเฮ้ย โทรมา
อืม
เรามีเราบอกว่าเรามีแล้วเราก็ตัด
ครับอย่างนี้คือตัดส่งทุกวันไหมพี่หรือว่าเป็นเป็นรอบๆไป
เป็นรอบๆแล้วแต่ลูกค้าค่ะอย่างเมื่อวานวันก่อนก็เพิ่งเมื่อวานก็เพิ่ง
อ๋อ
ลูกค้าก็มาเอาอย่างเงี้ยค่ะบางทีเขาจะเราจะมี
อืม
ไลน์ โอ เอ กันเนาะ ไลน์เขาก็จะทักมาวันพรุ่งนี้มีผักไหมคะกี่กิโลว่าไป
ค่ะ อืม
วันนี้ผักร้านนี้นะคะอย่างนั้นอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ค่ะ
เราก็จะตัดตามออเดอร์
คือเราก็จะมีกลุ่มลูกค้าที่เขาสนใจก็จะมาเจอกับคนขาย อยู่ในกลุ่มกันอยู่แล้ว
โอ้ไม่อันนี้อันนี้เป็นกลุ่มสมมติสมมติที่เป็นร้านอาหารเนาะอย่างนี้อย่างหนึ่งก็จะตั้งกลุ่ม
ค่ะ
ไลน์ โอ เอ
อ๋อ
เฉพาะลูกค้าเราจริงๆ
ค่ะ
ที่จะที่จะใช้ผักแล้วก็คุยกับเรา แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเป็นกลุ่มลูกค้าทักทั่วไปก็บางทีเห็นเราในเฟซเห็นเราในเพจก็ตามมาแต่เราจะต้องเคลียร์กับเขาก่อนเลยว่าถ้าผักเราเหลือจากลูกค้าประจำเราเรายินดีนะเราขายได้นะราคาเท่านี้แต่ถ้าลูกค้าประจำเรายังไม่ได้เราก็จะไม่
ร้อนอืม ค่ะ อืม ค่ะ
อืม
มีลูกค้านอกจังหวัดไหมคะ
ลูกค้านอกจังหวัดมีค่ะ
อืม มีจังหวัดอะไร
ขอนแก่นกรุงเทพมี
เอาส่งไปกรุงเทพด้วย
กรุงเทพมีค่ะแต่ว่ากรุงเทพพอดีเราได้รับความอนุเคราะห์จากไปรษณีย์เนาะ
ครับ
ค่ะ
เขาให้เรทเกษตรกร แล้วเขาก็ส่งผักมีรถตู้เย็น
อืม
คือถ้ารถธรรมดาไม่ได้
ค่ะ
อืม
ต้องรถตู้เย็นคราวนี้ก็เลยมีรถตู้เย็นส่งทุกวันวันศุกร์ เมื่อก่อนนี้พฤหัสกับศุกร์
ค่ะ
แต่เดี๋ยวนี้รถเหลือวันศุกร์วันเดียว
อืม
เราก็ไปกับเขาได้ก็จะบอกลูกค้าว่าทุกวันศุกร์นะเราจะส่งให้วันเสาร์ก็ถึงคุณ
อืม
แต่ช่วงนี้ผักขาดลูกค้ากรุงเทพก็ทักมาอยู่ว่าพี่มีผักหรือยังมีผักหรือยังก็เลยว่าใจเย็นๆใจเย็นๆ
<laughs> ส่งไม่ทัน
พี่เอาจริงๆนะคือแบบว่าคือถ้าถ้าเราไม่ได้ทำเกษตรอ่ะ คือแค่เนี้ยมันก็ไม่ได้ใหญ่มากแต่พี่อออเดอร์มันเยอะเนาะ
ก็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 รับไว้หกเจ็ดล้านร้านที่ร้านที่เจ็ดที่แปดอะไรก็อยากจะเข้ามาแต่เราก็ยัง ยังไม่กล้า
ร้านหนึ่งประมาณกี่กิโล
อืม
แล้วแต่ค่ะร้านเล็กร้านใหญ่อย่างร้านที่เขาขายดีมากๆเขาก็อาทิตย์หนึ่งประมาณ สิบสิบห้ากิโลได้
อื
อืม
ม
สิบห้าถึงยี่สิบโลแล้วแต่เขาเขารับออเดอร์ไว้ล่วงหน้าอันนี้ก็เป็นร้านเหมือนกับติดติดเหมือนกันคือ
สัปดาห์หนึ่ง ค่ะ
คุณเดินเข้าไปคุณไม่สามารถที่จะกินได้นะคุณต้อง
ค่ะ
book ผ่านฉันก่อน
เพื่อฉันจะได้บริหารจัดการวัตถุดิบ
คือ ใช่ค่ะก็ต้องถ้าบางที walk in เข้าไปคือเขามีไม่กี่โต๊ะไงกินแค่สามโต๊ะ
ให้เพียงพอ ค่ะ อืม
อืม
คือถ้าคุณ walk in เข้าไปแล้วคุณ ลูกค้าเต็มฉันก็ช่วยไม่ได้นะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ค่ะ
ถ้าคุณ book มาคุณอันนี้คุณแน่นอนคุณได้โต๊ะแน่นอนอันนี้ก็จะเป็นลูกค้าที่แบบ เอ่อโอเคมากอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็ใช้ผักเยอะมากแล้วเขาเคลมความเป็นอินทรีย์ของเรา
อืม ครับพี่ที่อยากพื้นที่แค่นี้แปลงจำนวนแปลงประมาณ
แล้วก็จะแก้ โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็อาจจะเป็นคลิปรายการที่เป็นรายการสั้นๆนะคะ ทางทีวีเนาะไทย พี บี เอส นะคะ ช่องช่องเลขสามนะคะ แล้วก็แปดโมงครึ่งถึงสิบโมงนะคะ เสาร์กับอาทิตย์เนาะไปติดตามชมคลิปเต็มๆกันได้เลยนะคะ ส่วนเบื้องหลังก็ตามคลิปนี้เลย ยังไงก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ